นี่ก็เป็นเวลา เอ่อสิบ วันแล้ว ที่ต้องมาติดอยู่ที่นี่ ถ้ามีใครได้ยินเสียงช่วยตอบมาที ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหน มัน เป็น โลกที่แปลกมาก มิติเวลาบิดเบี้ยวไปหมด ผมต้องหาแลบใหม่และงานทำใหม่ ดูเหมือนที่นี่จะ ไม่สะดวก ต้องใช้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งก่อนที่จะ เหมือนเหมือนจะมีคนเหมือนจะมีอะไรก็ไม่รู้ตามมา ต้องรีบไปแล้ว